การขายสินค้าให้คนซื้อไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวสินค้าหรือบริการแต่ยังเกี่ยวข้องกับการเข้าใจพฤติกรรม และจิตวิทยาของลูกค้าอย่างลึกซึ้งต่อไปนี้คือ เก้า หลักจิตวิทยาที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการขายหนึ่งหลักการขาดแคลนคนมักต้องการสิ่งที่หายาก หรือมีจำนวนจำกัดการเน้นว่าสินค้าใกล้หมด หรือมีเวลาโปรโมชั่นจำกัด กระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจเร็วขึ้นหลักการขาดแคลน เป็นแนวคิดทางจิตวิทยาที่ระบุว่าคนเรามัก ให้ความสำคัญหรืออยากได้สิ่งที่มีจำกัด หรือหายาก เพราะสมองของเรามองว่าสิ่งที่ขาดแคลนมีคุณค่า และน่าดึงดูดมากกว่าเมื่อมี หาระบอกว่าสินค้าเหลือจำกัด หรือมีเวลาโปรโมชั่นจำกัด จะกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกกลัวพลาด ทำให้คนตัดสินใจซื้อเร็วขึ้น เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสที่จะได้สิ่งนั้น เมื่อใช้อย่างถูกต้องหลักการขาดแคลน จะช่วยเพิ่มยอดขาย และกระตุ้นการตัดสินใจซื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง หลักความชอบพอคนมักซื้อจากคนที่พวกเขาชอบ หรือมีความรู้สึกดีด้วยการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีสร้างมิตรภาพหรือใช้พรีเซนเตอร์ที่น่าเชื่อถือช่วยเพิ่มยอดขายหลักความชอบพอเป็นแนวคิดทาง จิตวิทยาที่ระบุว่าคนมักตอบรับ หรือซื้อสินค้าจากคนที่พวกเขาชอบหรือรู้สึกเชื่อน ออมโยงด้วยหลักการนี้เกี่ยวข้องกับความรู้สึกเชิงบวกที่เกิดขึ้นจากบุคคลสินค้าหรือแบรนด์เมื่อผู้ขาย สามารถสร้างความชอบพอได้จะเพิ่มโอกาสที่ลูกค้าจะเชื่อถือ และตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นหลักความชอบพอไม่ใช่เพียงแค่การขายสินค้าแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนกับลูกค้า ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจในระยะยาว สาม หลักการพิสูจน์ทางสังคมคนมักเชื่อและทำตามคนอื่น โดยเฉพาะเมื่อไม่แน่ใจการแสดงรีวิวคำชม หรือตัวเลขยอดขายช่วยเสริมความมั่นใจหลักการพิสูจน์ทางสังคม เป็นแนวคิดทางจิตวิทยาที่ระบุว่าคนเร หามักตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามคนอื่น โดยเฉพาะเมื่อไม่มั่นใจ ในสถานการณ์นั้นๆ การเห็นว่าคนอื่นๆ ทำสิ่งนั้น หรือยอมรับสิ่งนั้น จะช่วยเสริมความเชื่อมั่นว่าการตัดสินใจนั้นถูกต้องและปลอดภัยหลักการพิสูจน์ทางสังคม ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจ และตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในยุคที่คนมักหาข้อมูลหรืออดูรีวิวก่อนการตัดสินใจซื้อสินค้า สี่ หลักความสม่ำเสมอคนมักอยากทำตามสิ่งที่เคยพูดหรือเริ่มต้นไว้เช่น การให้ลูกค้าลองสินค้าเล็กน้อยก่อน เช่นทดลองฟรีหลักความสม่ำเสมอเป็นแนวคิดทางจิตวิทยาที่ระบุว่าคนเรามักต้องก่อ หาทำหรือเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่พวกเขาเคยพูดเคยทำหรือเชื่อไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ความมั่นคงในตัวเองเมื่อผู้คนเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆหรือให้คำมั่นบางอย่างพวกเขามักจะรู้สึกผูกพันกับสิ่งนั้น และมีแนวโน้มที่จะทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้นหรือสอดคล้องกับสิ่งที่เคยตกลงไว้ การใช้หลักความสม่ำเสมอเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกผูกพันและมีแนวโน้มที่จะกลับมาซื้อซ้ำ หรือสนับสนุนแบรนด์ในระยะยาว ห้า หลักอำนาจคนมักเชื่อคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่มีความน่าเชื่อถือการใช้ใบรับรองรางวัลหรือผู้เชี่ยวชาญช่วยเพิ่มความไว้วางใจหลักอำนาจเป็นแนวคิดทางจิตวิทยาที่ระบุว่าคนเรามักเชื่อฟังหรือทำตามคำแนะนำของบุคคลหรือแหล่งข้อมูลที่มีอำนาจหรือความน่าเชื่อถือ เพราะพวกเขามองว่าบุคคลเหล่านั้น มีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์ที่เหนือกว่าการใช้หลักอำนาจช่วยสร้างความเชื่อมั่น โอนและความไว้วางใจในสินค้าและบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่ต้องการข้อมูลยืนยันก่อนการตัดสินใจ หก หลักการแลกเปลี่ยนคนมักรู้สึกอยากตอบแทนเมื่อได้รับสิ่งดีๆก่อนเช่นของแถมการให้คำแนะนำฟรีหรือทดลองสินค้าหลักการแลกเปลี่ยน เป็นแนวคิดทางจิตวิทยาที่ระบุว่าคนเรามักรู้สึกอยากตอบแทนเมื่อได้รับสิ่งดีๆจากผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นของขวัญความช่วยเหลือหรือคำชื่นชมการกระทำเช่นนี้เกิดจากความต้องการรักษาสมดุลในความสัมพันธ์ในบริบทของการขายหรือธุรกิจการให้คุณค่าหรือสิ่งดีๆกับลูกค้าก่อนเช่นข้อเสนอพิเศษ การให้ทดลองสินค้าฟรีหรือของแถมเล็กๆน้อยๆจะช่วยกระตุ้นให้ลูกค้ารู้สึกอยากตอบแทนด้วยการซื้อสินค้า หรือแสดงความภักดีต่อแบรนด์หลักการแลกเปลี่ยน เป็นวิธีที่ทรงพลังในการสร้างความสัมพันธ์นอ และความภักดีกับลูกค้าเมื่อใช้ด้วยความจริงใจ และเหมาะสมจะช่วยกระตุ้นยอดขายและเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของแบรนด์ในระยะยาวเจ็ดหลักอารมณ์การกระตุ้นอารมณ์ของลูกค้าส่งผลต่ออาการตัดสินใจซื้อเช่นความสุขความกลัวหรือความตื่นเต้นนอหลักอารมณ์เป็นแนวคิดที่ระบุว่าอารมณ์มีผลอย่างมากต่อการตัดสินใจของมนุษย์โดยเฉพาะในการซื้อสินค้าและบริการผู้คนมัก ใช้ความรู้สึก เป็นตัวนำก่อนเต็น และอารมณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการซื้อหรือปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์มีอิทธิพลต่อการเลือกและความภักดีต่อแบรนด์เมื่อธุรกิจสามารถกระตุ้นหรือเชื่อมโยงกับอารมณ์ของลูกค้าได้อย่างเหมาะสม จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างความผูกพันและการตัดสินใจซื้อการใช้หลักอารมณ์อย่างถูกต้องหมอช่วยให้แบรนด์สามารถเข้าถึงจิตใจลูกค้าและสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสำเร็จ ในระยะยาวแปดหลักความน่าเชื่อถือคนจะไม่ซื้อหากไม่มั่นใจในตัวสินค้าผู้ขายหรือแบรนด์การรับประกันคุณภาพหรือการคืนเงิน ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือหลักความน่าเชื่อถือเป็นแนวคิดที่ระบุว่าลูกค้ามักจะ พัดตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการจากแบรนด์หรือบุคคลที่พวกเขาไว้วางใจความน่าเชื่อถือเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ช่วยลดความกังวลและความไม่มั่นใจในกระบวนการตัดสินใจโดยเฉพาะในยุคที่ผู้บริโภคมีข้อมูลและตัวเลือกมากมายแบรนด์หรือธุรกิจที่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาฐานลูกค้าเดิมได้อย่างยั่งยืนหลักความน่าเชื่อถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยสร้างความไว้วางใจ และความมั่นใจให้กับลูกค้าการนำหลักการนี้ไปใช้อย่างเหมาะสม และสม่ำเสมอจะช่วยให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน และได้รับความไว้ วางใจจากลูกค้าในระยะยาวเก้าหลักการปรับให้เหมาะกับบุคคล คนมักสนใจสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของตัวเองการเสนอแนะสินค้าที่ตรงกับพฤติกรรม หรือความสนใจเพิ่มโอกาสปิดการขายหลักการปรับให้เหมาะกับบุคคลเป็นแนวคิดที่เน้นการปรับสินค้าบริการหรือประสบการณ์ให้ตรงกับความต้องการความสนใจและลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละบุคคลหลักการนี้มีพื้นฐานจากจิตวิทยาที่ระบุว่าคนเรารู้สึกมีคุณค่าและเชื่อมโยงมากขึ้น เมื่อได้รับสิ่งที่ออกแบบมาเพื่อพวกเขา โดยเฉพาะในธุรกิจ และการตลาดการปรับให้เหมาะกับบุคคล ช่วยสร้างความประทับใจ เพิ่มความพึงพอใจและกระตุ้นให้เกิดความภักดีต่อแบรนด์หลักการปรับให้เหมาะกับบุคคล เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าหากนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสม จะช่วยเพิ่มความพึงพอใจความไว้วางใจและยอดขายให้กับธุรกิจได้อย่างยั่งยืนการประยุกต์ใช้หลักจิตวิทยานี้ในการขายจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจของสินค้าและกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น